สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องปัญหาขยะที่เป็นอาหารนะครับ ขยะอาหารเหลืออะไรพวกนี้ ปัญหาขยะเป็นเรื่องใหญ่ของโลก มีส่วนเกี่ยวข้องกับโลกร้อนด้วยนะครับ เราบริโภคอาหารมากขึ้น รายได้มากขึ้นนะครับ การเพาะปลูกอาหารใช้ออกซิเจน แล้วก็เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ เกิดมีเทน เกิดไนตรัสออกไซด์ เกิดแก๊สเรือนกระจกดังกล่าว ทำให้โลกร้อนมากขึ้น พอได้อาหารมาก็บริโภคไม่หมด ทิ้งเป็นขยะก็ทำให้ปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกมาจากการทิ้ง ทิ้งทิ้งขว้างๆอะไรพวกนี้ จากการกินทิ้งทิ้งขว้างๆดังกล่าว ดังนั้นหัวใจสำคัญก็คือการบริโภคไม่ให้เหลือนะครับ มีตัวอย่างในเกาหลีใต้มีวิธีกำจัดอาหารที่เหลือ โดยทั่วไปประมาณหนึ่งในสามจะเป็นผักกินไม่หมดนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตันทั่วโลกเป็นขยะอาหาร เกาหลีใต้มีมาตรการทุกภัตตาคารมีขยะอาหาร เอามาเก็บทุกเช้า เอาเปลือกออกนะครับ ของแข็งออก แล้วเข้าเครื่องบดขนาดใหญ่ แล้วก็เอาไอ้น้ำมาพ่นให้มันแห้ง เกิดเป็นอาหารสัตว์ได้ แล้วก็สามารถทิ้งเป็นขยะได้ หรือจะเอาที่เหลือหมักเป็นแก๊สได้ ได้แก๊สหุงต้มได้อีกนะครับ เอาเศษที่เหลือให้สัตว์กินนะครับ เป็นอาหารสัตว์ได้ ทำกันมานานแล้ว เป็นระบบที่ดีมากนะครับ ขยะทุกแห่งมีการแยกละเอียด จึงไม่มีปัญหา ทั้งภัตตาคารบ้านเรือนมีการแยกแยะขยะให้ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นขยะเปียกมากๆ เหลวอะไรพวกนี้ทำเป็นอาหารหมูได้นะครับ สมัยก่อนก็ได้แค่ฝังกลบ เกิดซึมลงใต้ดินกลิ่นเหม็นอีกนะครับ วิธีวิธีการของเกาหลีนี่ถือว่าดีมากๆ ไม่มีผลเสีย มีการขายสติ๊กเกอร์นะครับ ทุกๆถังที่จะมาเก็บต้องมีสติ๊กเกอร์ คือจะคือเจ้าหน้าที่จะมาเก็บขยะที่มีสติ๊กเกอร์เท่านั้น ถ้าไม่มีสติ๊กเกอร์จะไม่เก็บขยะให้ ก็คือต้องจ่ายค่าสติ๊กเกอร์อันละ แปดสิบ บาทอะไรพวกนี้ในเกาหลีใต้ ต้องติดสติ๊กเกอร์ที่ถังขยะถึงจะเจ้าหน้าที่จึงจะมาเก็บนะครับ ถ้าไม่มีจะไม่เก็บ เด็กเก็บเสร็จก็เอาไปเข้าระบบดังกล่าว นะครับ ถ้าถังใหญ่ขยะมากก็ติดสติกเกอร์มากหน่อยตามลำดับ ดังนั้นหน้าที่ของประชาชนคือบริโภคตามความจำเป็นไม่ทิ้งที่กว้างๆ แล้วก็ประการที่สำคัญคือต้องจัดแยกขยะให้เป็น ให้ชัดเจน ก็สามารถช่วยโลกร้อนได้แล้ว นะครับ ขยะต่างๆประเภทเนี่ยขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลต้องติดภาพให้เห็นจะดีกว่า เพราะเห็นรูปภาพจะให้ทำให้ตีความได้ง่ายกว่าว่าเป็นขยะชนิดไหน แยกให้ชัดเจน แล้วก็มีอักษรกำกับไปด้วย ถ้าทำได้ทุกบ้านจะดีมาก ให้มีการสอนแยกขยะในโรงเรียน นะครับ พลเมืองทุกคนต้องมาช่วยกันลดขยะ นะครับ เพราะถ้าไม่ลดขยะลงทะเลลงแม่น้ำเกิดไมโครพลาสติกในน้ำอีกปลากินเข้าไปสู่ตัวปลา คนกินปลาเข้าไป ระยะยาวเกิดผลเสียอย่างแน่นอน นะครับ จากการกินไมโครพลาสติกเข้าไป ดังนั้นต้องรีบแก้ที่ต้นทาง ต้องแก้ที่ mindset เรื่องขยะ ให้มีความรับผิดชอบต่อโลก สิ่งใกล้ตัวคือขยะนี่แหละที่เป็นปัญหาสำคัญที่สุด ทำให้โลกร้อนได้ จากการรับประทานไม่หมด ทิ้งทิ้งขว้างๆอะไรพวกนี้ นะครับ เป็นขยะอาหารไป นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ